สวัสดีครับ กลับมาเจอกับคุณครูกายอีกครั้งนะครับ กับรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ คุณครูกายมีเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ เรื่องที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ เรื่องมารยาทในการแสดงความเคารพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามารยาทในการแสดงความเคารพที่คุณครูนำมาเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะครับสำหรับมารยาทในการแสดงความเคารพที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ หรือว่า สาม หัวข้อหลักๆเลยก็คือ หัวข้อที่หนึ่ง การไหว้ครับ หัวข้อที่สอง การกราบนะครับ และหัวข้อที่สาม การโค้งคำนับครับ เราไปเริ่มเรียนกันที่หัวข้อที่หนึ่งนะครับ การไหว้ การไหว้นะครับเป็นการแสดงความเคารพต่อบุคคลต่างๆ รวมถึงศาสนสถานและรูปเคารพต่างๆนะครับ การไหว้บุคคลที่มีอายุมากกว่า ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประนมมือกระพุ้มมือขึ้นไหว้นะครับ ขั้นตอนที่สอง ให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว หัวแม่มือทั้งสองอยู่ที่ปลายจมูก ขั้นตอนที่สามครับ ก้มศีรษะน้อมตัวลงพองาม สายตามองด้วยความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน นี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการไหว้บุคคลที่มีอายุมากกว่า เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่สองกันครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับสำหรับหัวข้อที่สองนะครับ การกราบนะครับสำหรับการกราบนะครับเป็นการแสดงความเคารพต่อพระสงฆ์หรือผู้มีพระคุณเช่น ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องรวมไปถึงครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ ตัวอย่างที่คุณครูยกมานะครับ จะเป็นการกราบพระนะครับ การกราบพระนะครับ ผู้ชายจะนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้ามือทั้งสอง วางหน้าขาทั้งสองข้างนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าท่าเทพบุตรนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ นั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ นั่งบนส้นเท้ามือทั้งสอง วางหน้าขาทั้งสองข้าง หรือที่เรียกกันว่าท่าเทพธิดานั่นเองครับสำหรับการกราบพระนะครับ จะประกอบไปด้วย สาม จังหวะด้วยกันครับ จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี อัญชลีคือการยกมือขึ้น ประนมระหว่างอกนะครับ ปลายเท้าชิดกัน ตั้งขึ้นแนบลำตัวไม่กางศอกนะครับ จังหวะที่สอง วันทา วันทาคือการยกมือขึ้น พร้อมกับก้มศีรษะนะครับ โดยให้ปลายนิ้วชี้เนี่ยจรดหน้าผากนะครับ จังหวะที่สาม อภิวาท อภิวาทก็คือการทอดมือลงกราบนะครับ ให้มือและแขนทั้งสองข้างเนี่ยลงพร้อมกัน มือคว่ำห่างกันเล็กน้อยนะครับ ให้หน้าผากจรดกับพื้นระหว่างมือทั้งสองนะครับ สำหรับผู้ชายนะครับ ให้กางศอกทั้งสองข้างลงต่อจากเข่านะครับ ขนานไปกับพื้นและไม่โก่งหลังนะครับสำหรับผู้หญิงให้ศอกทั้งสองข้างนะครับ คร่อมเข่าเล็กน้อย ทำสามจังหวะให้ครบทั้งสามครั้งนะครับ แล้วยกมือขึ้นจบ โดยให้ปลายนิ้วชี้นะครับ จรดหน้าผาก แล้วปล่อยมือลง ไม่ควรที่จะช้าหรือเร็วจนเกินไปนะครับ เราไปดูกันที่หัวข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการโค้งคำนับครับ การโค้งคำนับ ผู้ชายใช้การโค้งคำนับ ส่วนผู้หญิงใช้การถอนสายบัว เช่น เคารพต่อพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ อนุสาวรีย์บุคคลสำคัญ และพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ตัวอย่างครับ การโค้งคำนับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนดังนี้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ค่อมช่วงไหล่และศีรษะลงเล็กน้อย แล้วเงยหน้าขึ้นในทางตรง ขั้นตอนที่สองครับ ปล่อยมือไว้แนบชิดลำตัว ปลายนิ้วกลาง แตะตะเข็บกางเกง หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นตะเข็บกระโปรงนะครับ ขั้นตอนที่สามครับ ยืนตัวตรง ส้นเท้าชิดกัน สำหรับผู้ชายปลายเท้าห่างกันเล็กน้อย สำหรับผู้หญิงนะครับ ส้นเท้าและปลายเท้านะครับ ชิดกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับมารยาทในการแสดงความเคารพทั้งสามแบบนะครับ ต่อไปคุณครู ขอสั่งงานให้นักเรียนนะครับ อัดวิดีโอการไหว้บุคคลที่มีอายุมากกว่า แล้วส่งให้คุณครูกายผ่านไลน์ส่วนตัวนะครับ สำหรับผลงานชิ้นนี้นะครับ ขอเก็บคะแนน สิบ คะแนนด้วยกันนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ให้นักเรียนอัดวิดีโอการไหว้บุคคลที่มีอายุมากกว่า หรือผู้อาวุโสนะครับ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะครับ แล้วส่งให้ครูกายผ่านในไลน์ส่วนตัวครับ นักเรียนอาจจะเพิ่มเป็นการเชิญคุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้ามาร่วมในกิจกรรมได้ เช่น เชิญให้คุณพ่อคุณแม่มารับไหว้นักเรียนและอัดเป็นวิดีโอนะครับ ในวิดีโอก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็นักเรียนด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ถ้าใครทำมานะครับ คุณครูกายก็จะมีคะแนนพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ ถ้าสามารถเชิญผู้ปกครองมาเข้าร่วมในเฟรมได้เนาะ สำหรับในวันนี้นะครับ คุณครูกายก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ